พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ นั่นก็คือ CBR 1000 Triple R ปี 2020 ที่กำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ วันที่ 5 พฤศจิกายน ที่งาน EICMA Show 2019 ประเทศอิตาลี ซึ่งการเปิดตัว CBR 1000 Triple R ในครั้งนี้ จะเป็นการลบคำสบประมาทของคนขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วโลกที่บอกว่า Honda นั้นเก่งกันในสนาม แต่ว่าถนนจริงแล้ววิ่งสู้ใครไม่ได้ หลังจากที่ CBR 1000 RR รุ่นปัจจุบันนี้มีแรงม้าเพียง 192 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที ไม่อาจสู้ใครได้ในด้านของแรงม้าสูงสุด แต่การเปิดตัวครั้งนี้ของ Honda นั้นต้องบอกเลยครับว่าจัดหนักจัดเต็ม ขณะนี้กระแสข่าวของ CBR 1000 Triple R ในญี่ปุ่น มีข้อมูลข่าวสารเชิงลึกอยู่ที่ประมาณ 218 แรงม้าที่ 14,500 รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่าแรงม้านั้นมากกว่าเดิมถึง 26 แรงม้า มีรอบเพิ่มขึ้น 1,500 รอบต่อนาที ถ้าหากว่าตัวเลขแรงม้านี้เป็นความจริงนะครับ 218 แรงม้า ก็หมายความว่ามันจะมีม้ามากกว่า Panigale V4 ถึง 4 ตัว และก็มีมากกว่า S1000 RR ของ BMW 11 แรงม้า แต่ว่ายังเป็นรองนะครับ Panigale V4R อยู่ 3 แรงม้าด้วยกัน อย่างไรก็ตาม คู่แข่งรายสำคัญของ Honda ก็คือ Kawasaki ZX-10 RR รุ่นใหม่ ที่มีกระแสข่าวยืนยันมาอย่างยาวนานครับว่า จะมีแรงม้าสูงสุดที่เหนือกว่า V4R นั่นก็หมายความว่ามันจะมีแรงม้าที่สูงเกินกว่า 220 แรงม้าอย่างแน่นอน การเปิดตัวปะทะกันระหว่าง CBR 1000 Triple R และ ZX-10 RR รุ่นใหม่ ปี 2020 จะเป็นอย่างไร ติดตามข่าวสารกันต่อไปในโอกาสหน้า สำหรับ CBR 1000 Triple R รุ่นใหม่นี้ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน โครงสร้างเฟรมตัวถังก็มีการปรับใหม่ fairing หน้าปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด มีปีก winglet ซ่อนในอยู่ทั้งหมดข้างละ 3 ปีกด้วยกัน เครื่องยนต์ตัวใหม่นี้มีการปรับปรุงระบบ Semi Cam Gear Train VTEC เพิ่มแรงบิดตั้งแต่ช่วงต้น ช่วงกลางจนถึงช่วงปลายได้แรงม้าที่เพิ่มขึ้น และในขณะที่ชื่อรุ่น CBR 1000 Triple R กำลังร้อนแรงอย่างมากในขณะนี้ที่ยุโรป ก็ปรากฏว่าในญี่ปุ่นนั้นมีกระแสข่าวเพิ่มเติมครับว่า อาจจะมีรุ่น CBR 1000 Triple R SP อีกหนึ่งรุ่นตามมา โดยรหัส CBR 1000 Triple R นั้นจะเป็นรุ่น Standard แต่ว่าจะมีรหัส SP ตามมาด้วย จะเป็นสเปคตัวแข่ง World Superbike ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจครับว่าสเปคแรงม้าสูงสุด 118 แรงม้านั้น จะเป็นรุ่น SP ใช่หรือไม่ ส่วนสเปคธรรมดา Standard Triple R อาจจะมีแรงม้าน้อยกว่านี้นะครับประมาณ 200 กว่าแรงม้าต้นๆ ก็อาจเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าการเปิดตัวครั้งนี้ของ Honda นั้นจะมาแบบที่เรียกว่าทั้งตัว Standard และก็ตัว SP ที่เป็นตัวสเปคใช้ลงแข่งขัน World Superbike ในปีหน้า มีหลายคนยังเป็นห่วงครับว่า Honda นั้นจะมีการกักแรงม้าเหมือนเดิมหรือเปล่า ที่ผ่านมานั้นนะครับแรงม้าสูงสุดของ CBR 1000 RR ในเมืองไทย มีการปรับสเปคที่แตกต่างจากสเปคของต่างประเทศก็คือที่ยุโรป ผมเคยตอบคุณผู้ชมไปหลายครั้งแล้วครับว่าที่ผ่านมานั้น Honda มีความพยายามอย่างยิ่งที่จะนำรุ่นสเปคของยุโรปเข้าสู่ตลาดเมืองไทย แต่ติดปัญหาเรื่องของเสียงท่อไอเสียครับที่มีค่าเดซิเบลที่สูงเกินกว่ากำหนด เพราะฉะนั้นในเรื่องของเสียงท่อไอเสียนั้นเป็นอะไรที่ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า CBR 1000 Triple R รุ่นใหม่ จะมีเสียงท่อไอเสียที่ผ่านเกณฑ์ควบคุมของเมืองไทยหรือไม่ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้น Honda ต้องยอมนำสเปคที่มีแรงม้าต่ำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ยอมเสียเปรียบคู่แข่งขัน ไม่สามารถต่อสู้ในตลาดได้ ยอดขายจึงไม่อาจเทียบเคียงได้กับทั้ง Kawasaki Yamaha BMW รวมถึง Ducati ในเมืองไทย ซึ่งถ้าหากว่าสเปคของท่อไอเสียตัวใหม่ สามารถผ่านเกณฑ์ควบคุมเรื่องของเสียงได้ ผมเชื่อว่าคนไทยจะได้ใช้แรงม้าเต็มอย่างแน่นอน มีหลายคนสอบถามเข้ามาเรื่องของราคาครับว่า CBR 1000 Triple R รุ่นใหม่ จะมีราคาเท่าไหร่ จะเกิน 1 ล้านบาทหรือไม่ เพราะหลายคนดูแล้วสเปคแรงม้าเต็มน่าจะมีราคาที่สูง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า กระแสข่าวล่าสุดของรุ่นนี้ในญี่ปุ่น มีราคาอยู่ที่ประมาณ 3,080,000 เยน คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ก็คือ 854,150 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 100 เยนต่อ 27 บาท 75 สตางค์ ถ้าเปรียบเทียบราคาของ CBR 1000 RR SP2 สเปคตัวแข่ง World Superbike ในปีที่ผ่านมา ราคาอยู่ที่ 3,056,400 เยน คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ 847,600 บาท ก็จะเห็นว่าราคาของมันนั้นแทบจะไม่แตกต่างไปจากรุ่น SP2 ที่ผ่านมาแต่อย่างใด ดังนั้นในตัว CBR 1000 Triple R รุ่น Standard นะครับที่มีแรงม้าปกติ อาจจะมีราคาที่แพงกว่ารุ่นเดิมก็คือ CBR 1000 RR ไม่มากนัก มาลุ้นกันในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2562 ในงาน EICMA Show 2019 Honda จะเปิดตัว CBR 1000 Triple R ออกมาอย่างไร ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ